เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดีซีทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยว channel จะพาจัดทีมนะทุกคนแล้วก็ตั้งค่านะครับผมในส่วนของหน้า game plan นะครับอ่ะวันนี้ก็จะเป็นวิธีการจัดทีมยังไงให้เก่งนะครับผมอ่ะเรียกได้ว่าเหมือนจับมือจัดเลยนะครับผมอ่ะเพราะว่า channel ไม่ได้ว่างจัด ไอ ดี ให้ทุกคนหรอกเนาะนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูเทคนิคเหล่านี้แล้วก็เอาไปจัดกับทีมตัวเองแล้วกันนะครับส่วนคนไหนที่มีความรู้อยู่แล้วก็ดูแบบเพิ่มเติมก็ได้นะทุกคนอ่ะโอเคส่วนคนไหนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวมาดูว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเราจัดทีมได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมในทีมของเรานะนะครับหลักๆที่เนี่ยจะบอกทุกส่วนเลยในในส่วนของ game plan นะครับผมอ่ะ แล้วก็การตั้งค่าอะไรต่างๆในทุกรูปแบบนะครับในส่วนของตรงนี้นะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับอันดับแรกนะทุกคนในส่วนของโค้ชนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องรู้จักสไตล์ของตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยเล่นสไตล์อันไหนนะครับผมอ่ะถ้าคุณชอบเล่นแบบสวนกลับนะครับผมก็เล่นแบบเป็น Quick Counter นะครับ Quick Counter เนี่ยก็จะมีโค้ชให้เลือกมากมายนะทุกคนก็เลือกเอาละกันว่าเราชอบใครนะครับคนไหนที่แบบ ไม่ได้แบบเป็นมีตัวเติมก็ใช้ตัวธรรมดาก็ได้นะครับขอแค่ว่าเป็นแบบโค้ช Quick Counter นะครับผมอ่ะค่าพลังเนี่ยหลักๆนะผมให้มัน แปดสิบห้า ขึ้นไปนะทุกคนอ่ะแปดสิบห้าถ้าถึง แปดสิบแปดเนี่ยยิ่งดีนะครับผมมันจะ boost ค่าพลังเพิ่มช่วยนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของโค้ชนะนะครับ อ่าโค้ชก็จะมี ในส่วนของเรื่องช่วยนะครับถ้าเป็นพวกโค้ชซื้อนะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกโค้ชธรรมดามันจะไม่มี booster speed ช่วยอะไรแบบนี้นะนะครับอันนี้อยู่ที่ว่าเรามีโค้ชแบบไหนนะครับอ่าอันดับแรกให้เราดูโค้ชในทีมของเราก่อนนะครับว่าเรามีแบบไหนบ้างนะครับอ่าโค้ชมันจะมีหลายสไตล์นะผมบางคนเนี่ยก็จะเป็น position game position เนี่ยก็คือการเล่นแบบต่อบอลนะครับผมโค้ชมันก็จะเป็นโค้ชที่เน้นต่อบอลเป็นหลักเลยนะครับส่วนสวนกลับเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีสวนกลับเร็วนั่นเองนะครับรับแน่นแล้วก็สวนกลับไวนะครับผมอ่า โอเคมันจะมีหลายรูปแบบเนาะในในส่วนของโค้ชนะครับผมอ่าต่อมาเป็นโค้ชเอาไวนะครับเอาไวเนี่ยก็จะเป็นโค้ชที่บุกริมเส้นนะทุกคนอ่าอันนี้ก็จะเป็นทูเคิลนะครับผมบุกริมเส้นเนี่ยก็คือ บอลเนี่ยมันจะขึ้นทางปีกเยอะในผลสำหรับสไตล์นี้นะทุกคนก็จะเป็นสไตล์ที่อ่าเล่นบอล อ่าปีกนะผมอ่าเรียกได้ว่าใครที่แบบเช่นชอบแบบหน้าสามหน้าสี่อ่ะในผมเล่นหน้าเยอะๆอ่ะก็จะเหมาะกับสไตล์นี้นะครับอ่าถ้าคุณเหมาะอ่าบุกริมเส้นก็จะเหมาะกับสไตล์ที่แบบเป็นเอาไว้นะทุกคนอ่า โอเค แล้วก็จะมี long ball counter นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสายโยนบอลนะครับผมโยนบอลยาวได้แล้วก็แทงทะลุช่องได้นะครับสำหรับสายนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ quick counter นะครับแต่ว่าสไตล์นี้เนี่ยนักเตะมันจะหาช่องนะครับให้เราโยนบอลได้นะครับเวลาที่แบบอยากสวนด้วยบอลโยนอะไรแบบนี้นะทุกคนอ่ะ quick counter เนี่ยมันจะวิ่งหาช่องเฉยๆเนี่ยผมอ่ะหาช่องหาพื้นที่ในการเข้าทำนะครับแต่ว่าสไตล์นี้มันจะนักเตะอ่าที่เป็นปีกหรือว่าเป็นกองหน้าเนี่ยมันจะวิ่งทำเกมขึ้นไปแล้วก็ หาพื้นที่ให้กับกองกลางหรือว่ากองหลังของเราที่ได้บอลอยู่โยนบอลได้แบบ มีพื้นที่นั่นเองนะครับผมอ่าสไตล์นี้ก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับโอเค แล้วก็จะมีในส่วนของ long ball นะครับแต่ว่า channel เนี่ยไม่ได้เล่น long ball นะทุกคนก็อ่าอันนั้นจะเป็นสวนกับบอลยาวธรรมดาทุกคนอ่าบอลยาวเนี่ยไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่นะครับอ่าส่วนใหญ่ก็จะมี long ball counter นะครับผม quick counter นะครับ out wide นะครับแล้วก็อ่า possession game นะทุกคนที่เห็นเขาเล่นๆกันนะนะครับนอกนั้นก็เป็นสไตล์ทั่วไปที่แบบ ไม่ค่อยได้เล่นกันเท่าไหร่นะครับผมอ่า หลักๆเลยให้เราดูดูว่าเราเล่นสไตล์ไหนนะครับผมอ่าแล้วก็เลือกโค้ชคนนั้นนะครับผมไปลงในทีมนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเล่นแล้วไม่ค่อยเข้ามือนะครับสำหรับสไตล์บางสไตล์ให้ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับสมมุติว่าชิน่าเนี่ยเล่น quick counter มาทั้งชีวิตแล้วนะครับอ่ารู้สึกว่ายิ่งเล่นยิ่งเล่นเนี่ยยิ่งแบบดันไม่ขึ้นนะครับอ่าเราลองปรับเปลี่ยนดูไปเล่นแบบ long ball counter ดูนะครับผมสัก สี่ห้า แมตช์นะครับอ่าถ้าไม่เข้าก็เปลี่ยนไปเป็นเอาไวนะครับผมลองลองเปิดใจก่อนนะนะครับอย่าเล่นสไตล์เดียวนะนะครับถ้าเล่นสไตล์เดียวเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าโค้ชแต่ละตัวเนี่ยมันเก่งยังไงนะครับแล้วก็การบุกการทำเกมเนี่ยมันขึ้นแบบไหนนะครับบางทีเราอาจจะชอบการบุกของอ่าโค้ชที่แบบ อ่าไม่ได้ตรงกับ play style ที่เราเล่นนะนะครับอ่าเราลองเลือกแล้วก็ปรับเปลี่ยนดูนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ชิวใช้มาประจำนะครับตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้มาเลยนะผมก็อยากฝากว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลองปรับเปลี่ยนโค้ชดูถ้าแบบอ่าเราใช้โค้ชที่เราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่ามันตื้อมันตันอะไรแบบนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนโค้ชดูในส่วนของโค้ชนะนะครับผมอ่าลองปรับเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองดูนะครับเผื่อเข้าเผื่อโดนเนี่ยโอ้โหโป้งเดียวเนี่ยไปถึง ดี หนึ่ง ได้เลยนะนะครับโอเคทางชิแนลก็จะเล่นในส่วนของ Quick Counter แล้วก็ Out Wide นะผมอ่าสองสไตล์นี้คือเข้าชิแนลมากนะครับแต่หลักๆตอนนี้ก็เล่นแต่ Quick Counter นะครับทุกคนอ่าแต่บางทีถ้าแบบ Quick Counter ตันๆก็จะปรับไปเล่น Out Wide นะครับโอเคอ่าอันนี้เรื่องของโค้ชนะ โอเคมา ในส่วนของ Auto Pick เนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปจัดมันนะครับอันนี้เนี่ยมันจะจัดทีมให้เราอัตโนมัติแต่ว่ามันไม่ค่อยถูกใจเราหรอกไม่ต้องไปกดนะครับผมอ่าอันนี้ให้เราจัดทีมเอาเองแล้วกันนะครับผมอ่าต่อมาครับ in match road นะครับผมตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเลือกนะครับผมอ่าแนะนำนะครับผมกัปตันทีมเนี่ยเราควรที่จะเลือกตัวที่มีอ่า skill กัปตันทีมนะครับผมแล้วก็อ่ามี skill Fighting Spirit ถ้ามีสอง skill นี้เนี่ยในตัวเดียวเนี่ย ตัวที่เป็นกัปตันเนี่ยมันจะช่วยลดความเหนื่อยล้าของเพื่อนในทีมด้วยนะครับผมแล้วก็ลดความกดดันด้วยในเวลาที่แบบ เกมตึงๆเกมกดดันหรือว่าเราตามหลังอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้นักเตะไม่เหนื่อยนะครับถ้ามี skill Fighting Spirit นะครับผมแล้วก็กัปตันทีมด้วยนะครับอ่ะก็จะเหมือนเป็นแบบอ่าเพื่อนๆก็จะฝากความหวังไว้กับกัปตันทีมนะครับอ่าถ้าเราจัดกัปตันทีมให้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ยอ่าเหนื่อย อ่าช้าลงนะครับอ่าจะเป็นประมาณนั้นนะนะครับโอเคในส่วนของกัปตันทีมเนี่ยก็เลือกเอาละกันนะครับว่าจะเอาใครชิน่าเนี่ยเลือกเป็นมาเกเลเล่นะนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะนะครับทุกคนอ่าหรือจัดตามค่าพลังที่มันสูงก็ได้นะทุกคนนี่อย่างเมสซี่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าชิน่าเนี่ยไม่ได้เลือกเมสซี่นะครับผมเพราะว่าเมสซี่เนี่ยไม่ได้มี skill Fighting Spirit นะครับผมอ่าโอเค โอเค ต่อมาในผมสำหรับฟรีคิกนะครับฟรีคิกระยะอ่าไกลนี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าตัวนักเตะที่ที่เราเลือกก็จะเป็นโมดิตนะครับอ่าอันนี้เพื่อนๆก็เลือกตัวที่แบบยิงมี skill ยิงแรงนะครับอ่าพวกอ่า kicking power ยังแรงนะครับผม เก้าสิบ up นะครับอ่าอันนี้ก็เลือกเอาละกันนะครับผมในส่วนของเวลาที่เราได้ฟรีคิกระยะไกลนี่ผมก็เลือกนักเตะแบบนี้นะครับนักเตะที่เล่น skill ระยะไกลได้เนี่ยก็จะเป็นพวก knuckle shot นะครับผมอ่ายิงแบบลูกพุ่งๆนะนะครับผมอ่าก็พยายามให้มีติดติดตัวนักเตะตัวนั้นไว้นะครับสำหรับ knuckle shot นะโอเคอ่ะส่วนฟรีคิกระยะใกล้ล่ะระยะใกล้เนี่ยก็เอาเป็นเมสซี่ก็ได้นะทุกคนอ่ะเมสซี่เนี่ยเอาไว้แบบปั่นหน้ากรอบอะไรแบบนี้เวลาที่แบบได้ฟรีคิกหน้ากรอบนะครับอ่ะก็จะเป็นตัวที่แบบคอยจบได้นะครับสำหรับฟรีคิกระยะใกล้นะครับผมอ่ะ โอเคส่วนนี้เตะมุมฝั่งซ้ายนี่ผมฝั่งซ้ายเนี่ยก็เอาคนที่เล่นเท้าขวาไปเนี่ยเพื่อที่จะได้เปิดเข้ามาด้านซ้ายนั่นเองนะครับส่วนฝั่งขวา อ่าฝั่งขวานะครับผมตัวต่อมาก็เลือกนักเตะที่เล่นเท้าซ้ายนะครับอ่า หรือไม่ก็เท้าขวาก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าให้มันเป็น อ่าเท้าซ้ายก็ดีนะครับผมมันจะได้แบบอ่าเข้ามุมพอดีนะครับผมเวลาที่แบบยืนปั่นยืนอ่า เปิดอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคอ่ะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายเนี่ยตรงนี้จะเป็นในส่วนของนักเตะที่ยิงจุดโทษได้ดีนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้เลือกตัวที่มีค่าพลังสูงๆไว้นะครับอย่างอันนี้คุณชินาก็เป็นเมสซี่นะครับที่จบสกอร์ได้ถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับในส่วนของการยิงลูกจุดโทษนะครับอ่ะโอเคในส่วนของสามส่วนตรงนี้นะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยสำคัญเลยนะครับบางคนเนี่ย ไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าไปเปิดไว้นะครับผมมันจะทำให้นักเตะคนนั้นขึ้นมาโหม่งทำประตูนะนะครับผมตรงนี้เวลาที่แบบเราได้ลูกเตะมุมนะครับหรือว่าอ่าลูกตั้งเตะอะไรแบบนี้นะนะครับผมตรงนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้แบบอยากดันกองหลังขึ้นมาโหม่งเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดนะครับถ้าพี่แนะนำก็ไม่ต้องเปิดเลยนะครับผมคือไม่ต้องเลือกขึ้นมาโหม่งอ่ะนะครับเพราะว่าเวลาที่แบบเราไม่ได้บอลอ่ะคือเราโดนสวนไปเนี่ยกองหลังเราไม่ได้อยู่แดนหลังนะนะครับผมมันก็จะทำให้เราคุมเกมแดนหลังไม่ได้ถ้าเราโดนสวนไวนะครับผมแต่ว่าถ้าใครชอบเปิดก็ไม่เป็นไรนะอันนี้นะครับอยู่ที่ว่าเราชอบไม่ชอบนะครับแต่ที่แนะนำก็จะไม่ได้แนะนำให้เปิดนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกสามตัวนะนะครับผมก็คืออันนี้สามารถเลือกขึ้นมาโหม่งทำประตูนะครับหรือว่า ขึ้นมาทำเกมน่ะได้สามตัวนะตรงนี้นะครับผมอันนี้ที่เราไม่เลือกละกันนะโอเคอ่ะ อันนี้ให้ตั้งตามนี้นะทุกคน โอเคมาต่อไปนะครับผมสำหรับ Automatic Match Support นะครับผมตรงนี้ ยังไงอันนี้นะครับผมอันจะเป็นนี้อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนตัวให้อัตโนมัตินะครับอ่าอันนี้ช้ามากนะครับผมปานกลางนะครับอ่าค่อนข้างเร็วนะครับผมอ่าจะเป็นประมาณนี้นะนะทุกคนในส่วนของการเปลี่ยนตัวให้อัตโนมัติแต่แนะนำว่าไม่ต้องเปิดหรอกนะครับผมอ่าคือเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่านักเตะของเราเนี่ยมันเล่นได้หรือไม่ได้นะผมเราควรที่จะกดหยุดแล้วก็เปลี่ยนตัวเองนะผมไม่ต้องให้มันเปลี่ยนอัตโนมัติเพราะว่าการที่มันเปลี่ยนอัตโนมัติเนี่ยคือบางทีเนี่ยเราเปลี่ยนไปเนี่ยมันไม่ไม่ได้แบบ ถูกใจตัวที่เราอยากเปลี่ยนนะนะคือบางบางทีนักเตะมันยังเล่นดีอยู่แต่ว่าถูกเปลี่ยนให้อัตโนมัติเนี่ยก็คือเราเสียสิทธิ์ในการใช้นักเตะคนนั้นไปทั้งแมตช์เลยนะนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนได้ไม่ตลอดเนาะนะครับมันเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะครับในการเล่นนะตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าไม่ต้องเปิดไว้นะครับผมอ่ะ off ไว้เลยให้เราปรับเปลี่ยนเองนะครับผมโอเคอ่ะ ต่อมานะครับผมในส่วนของ offside trap เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเช็คล้ำหน้านะครับกับดักล้ำหน้านะครับผม แนะนำว่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะทุกคนแต่ว่าอย่าเปิดไว้เลยนี่ผมอย่าเปิดเลย การเปิดเนี่ยมันจะทำให้กองหลังของเราเนี่ยดันสูงนะครับผมเพราะว่ามันจะเช็คล้ำหน้าฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะผมถ้าเราเปิด offside trap ไว้นะครับผมอ่ะตรงนี้แนะนำว่าไม่ต้องไม่ต้องเปิดนะครับเพราะว่าจะทำให้ อ่ากองหลังเนี่ยเราไม่ต้องไปดันสูงมากจนเกินไปนะครับคอยตั้งรับด้วยนะครับคนที่เล่นแบบเป็นกองหลังสี่ตัวนะครับผมก็ไม่ต้องแบบไปเปิดไว้นะครับเพราะว่ามันเปิดเนี่ยมันก็จะดันสูงมากๆนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับผมอ่ะแต่แนะนำว่าไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผมสำหรับ offside trap นะโอเคส่วน attack level เนี่ยตรงนี้มันจะบุกให้อัตโนมัติ แล้วก็ตั้งรับให้อัตโนมัติ อันนี้ก็ไม่ต้องไปเปิดนะครับผมเอาแบบเราปรับในเกมก็ได้อยู่แล้วเนี่ยมันจะมีขีดอยู่ตรง ขวามือนะทุกคนก็ปรับเอาว่าเราควรบุกหรือว่าเราจะควรรับนะครับในแต่ละแมตช์นะโอเค ปรับเองดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปให้มัน auto หรอกนะครับเพราะว่าบางที auto เนี่ยมันไม่แบบมันไม่ได้แบบถูกใจหรือว่าจัดมาให้แบบโอเคแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าเราไม่ต้องไปเปิดมันนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องเปิดนะครับอ่าเพราะว่าบางทีมันทำให้กองหลังเรารั่วนะครับผมแล้วก็บุกขึ้นแบบทำเกมไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแบบนี้ก็มันก็ไม่ไหวนะโอเค ตัวนี้เป็นอ่าเบอร์เนี่ยอ่าอันนี้เพื่อนๆไปเลือกเอาละกันนะครับผมเป็นเบอร์ด้านหลังของตัวนักเตะนะครับผมสำหรับอ่า edit อ่า squad นะครับผม number นะครับผมอ่าโอเค อันนี้ base team ก็เป็นการเลือกทีมนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของการเลือกทีมนะครับว่าเราอยากได้ทีมไหนมาในส่วนของการจัดทีมนะครับอ่าอย่างที่เราก็เลือกเป็นบาร์เซโลนามานะครับผมโอเค เป็นประมาณนั้นนะครับอ่า game plan game plan เนี่ยอันนี้เพื่อนๆสามารถตั้งแล้วก็ไปจัดได้เองตามอัตโนมัตินะครับสำหรับ game plan นะ ตรงนี้เนี่ยก็จัดทีมไว้เล่นแหละนะครับตามอีเวนต์ต่างๆนะครับอย่างที่นั่นก็จะมีทำ full team บาร์เซโลนาไว้นะครับผมอ่าอีเวนต์นะครับไว้คอยเก็บอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็มั่วซั่ว อื่นๆก็มีนะครับอย่างมาดริดแมนยูก็จัดไว้ แต่ถ้าไม่แบบสะดวกก็ไม่ต้องจัดก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเรามีเวลาว่างจัดไหมนะครับอ่านี้ก็แต่ตั้งเป็น ดี หนึ่ง ก็คือนักเตะตัวหลักไว้เล่นแบบ ดี หนึ่ง นะครับผมโอเค ประมาณนั้นเลยนะครับอ่าก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะผมในส่วนของหน้า game plan นะนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็เป็นการหานักเตะนะครับตามอ่าลีกนะครับหรือว่าตามทีมตาม อ่าสัญชาตินะครับผมตามตำแหน่งนะครับอ่า ตาม Player Volume หรือว่าดาวนั่นเองนะครับอ่ากี่ดาวก็หาเอานะครับผมตรงนี้อ่านี่เป็น live update นะครับผมฟอร์ม A ฟอร์ม C นะครับผมอ่านักเตะที่แบบฟอร์มดีนะครับผมอ่าหรือว่าฟอร์ม A ฟอร์ม C อันนี้เราก็เลือกเอาละกันนะครับผมอ่าอันนี้ Player Skill นะก็ตัวไหนที่มี skill เราก็สามารถเลือกไปใช้ได้อยากได้นักเตะตัวไหนที่มี skill ที่เราต้องการก็เลือกไปใช้ได้นะครับผมอ่าโอเค อันนี้เป็น Playing Style ก็นักเตะตามสไตล์ของเราที่เราอยากหานะครับ Goal Poacher Dummy Runner นะครับ Fox in the Box Target Man Deep Lying Forward อะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเนาะนะครับนี่ก็เลือกเอาละกันว่าเราใช้นักเตะสไตล์ไหนในทีมนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นแค่การหาตัวนักเตะเข้ามาสู่ อ่าสิบสาม สิบ อ่าไม่ใช่สิบสาม สิบเอ็ดตัวจริงนะครับผมโอเค อ่าตัวนี้ก็เป็น name player นี่ผมนักเตะอ่า player name <laughs> เลือกตามชื่อนี่ผมอ่า อันนี้ก็ position ตามตำแหน่งนะอ่าอันนี้ก็ อ่าตาม rank นี่ผมอ่า overall ranking นี่ผมตรงนี้อ่าอันนี้จะเป็นตามนักเตะที่เราซื้อเข้ามานะครับเซ็นเข้ามานะครับตัวนี้ก็เป็น player นะอ่า ตรงนี้ก็ตาม volume นะครับผมห้าดาวลงไปหาหนึ่งดาวนะครับอ่าโอเคประมาณนั้นเลยนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นนักเตะที่เราจัดไว้ในทีมแล้วนะครับก็คือนักเตะที่อยู่ใน game plan นั่นแหละนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นนักเตะที่ อยู่ในสัญญานะครับนี่นะครับผมพวกที่หมดสัญญาแล้วก็ไม่มีสัญญานะครับจะรวมอยู่ตรงนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของการจัดเนี่ยอันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับคือเป็นเทคนิคที่จะใช้มาตลอดนะครับอ่าจากประสบการณ์เนี่ยผมอ่าประสบการณ์ตรงเลยในการเล่นเกมนี้นะครับมาตลอดกี่ปีแล้ววะเนี่ย <laughs> ก็เยอะอยู่นะนะครับ สี่ห้า ปีแล้วมั้งนะครับในส่วนของการเล่นเกมนี้นะนะครับก็จัดทีมประมาณนี้นะครับส่วนตัวนักเตะที่ยังไม่ได้พาจัดนะครับเพราะว่า เพื่อนๆน่าจะจัดเป็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับนักเตะอันนี้เลือกเอาในทีมของตัวเองแล้วกันว่านักเตะตัวไหนเข้ากับตัวเองนะครับอย่างที่แนวเนี่ยไม่ได้แบบใช้ epic ทั้งทีมนะครับเวลาเล่นจริงๆเนี่ยคือเป็นทีมที่ full epic ก็จริงนะครับแต่ว่า ใช้จริงๆเนี่ยไม่ได้เลือก epic ที่แบบเอามาลงให้มันเต็มทีมสวยๆนะนะครับคือให้เพื่อนๆพยายามใช้นักเตะที่มันเข้ามือนะครับผมอ่าแล้วก็เรามั่นใจนะครับกับนักเตะที่เราเลือกมาใช้นะครับผมไม่จำเป็นว่าเราต้องไปเติมอ่าเอาทุกแพ็คหรือว่าเอาทุกตัวก็ได้นะครับผมขอแค่ว่าเราใช้นักเตะให้เป็นแล้วก็ใช้นักเตะคนนั้นให้เก่งก็พอนะครับอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ย เติมไปเนี่ยเอามาเล่นก็แพ้เหมือนเดิมนะครับถ้าเราเล่นไม่เป็นนะครับผมอ่าหลักๆให้เล่นให้เป็นแล้วก็จัดทีมให้เป็นแบบนี้ละกันนะทุกคนก็จะได้ประโยชน์แล้วก็เอาไปจัดทีมในอนาคตได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับการสอนจัดทีมแบบ จัดยังไงให้เก่งแล้วก็ชนะง่ายๆแบบเยอะขึ้นนะครับผมอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับผมสำหรับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนอันนี้ก็เลือกเอาละกันเราชอบแผนไหนแล้วก็จัดตามนั้นนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับสำหรับการจัดทีมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม